สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาถอดกรองแอร์นะผม เออ กรองแอร์อยู่ไหน เดี๋ยวนะ เอาไม่เห็นนะ
ไม่มีป่ะ
มันอยู่ด้านหน้านี่ อยู่ด้านหน้าต้องถอด ไม่ได้ถอดมา ส่องไฟ ไหนอะกรองแอร์ไม่มี
มีไหม แล้วเขาไม่ใส่มาดิ
ไหนดูดิ
ใส่ได้ไหมล่ะเขาไม่ใส่มาหรือว่าเขาใส่ไม่ได้
เออเขาไม่ใส่มาแล้วก็ต้องใส่ดิไม่ใช่มันจะตันหรือเปล่า
มันไม่เย็นเพราะไม่มีกรองแอร์เหรอ
อืมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันหรอก
เกี่ยวกันไหม ฮะ
ไม่เกี่ยว
ฮะ
ไม่เกี่ยวอ่ะไปหากรองเองมา ก็ต้องใส่ดิ โอ้ เราต้องถอดนี่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
มันใส่ไม่ได้อะ
ไม่ได้ ถ้าฟื้นใส่มันยับ ดัน ใส่ดันก็ได้ ไม่เข้าไม่ได้แล้ว
ใส่ได้ไหมเนี่ย มันใหญ่เกินไปเปล่าอีก เอาของอิซูซุโตโยต้าดิ
เห็นไหมมันจะแน่นแค่ตอนแรกๆเฉยๆ เดี๋ยวมาได้ เข้าไป ตึง นี่ ต้องเข้าไปอีกนะ แน่นตรงทางเข้า เอาแน่นตรงทางเข้ามันเฉยๆ ไอตัวนี้ก็หักติดกาวเนี่ย เราจะเผลอทำแรงนะหักเปาะ เออเออเออ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราติดกาวไว้นะเนี่ย แล้วเราเผลองัดเปาะนี่งานเข้าเลย
ใครคนจดไฟ โอ้ยแสนจดตัว ตัวท้ายด้วยเหรอ
จดหมดเลยเขาไม่รู้เนาะจด
ทำไมอ่ะ เอ้า
เอายาว
ให้ไว้
ธรรมดาเขาจดให้แค่สี่ตัวเอออ๋อที่จดตัวสุดท้ายด้วยใช่ไหมเออ
เออไม่รู้ไงว่าเราก็
ใช่
ใช่
เป็นไรหรอกเราจะได้ไม่เอาตัวสุดท้ายมัน
แล้ววันหลังจะได้จดให้สี่ตัวแล้วไม่รู้
เออสี่ตัว
เออ
เนาะว่า
หน้า
เดี๋ยวตัวสุดจดหมดนั่นแหละ
เออเขาก็จดให้หมดตลอด
เพราะว่า
เขาก่อนไม่ได้จดไม่เคยจดหรอก
แล้วลืม เหรอ
เนาะ
อ่ะ
เออ
แต่เรานี้ทำไมจด
ก็นี่ทำไมมันมีห้าตัวอ๋อใส่เขาจดตัวที่ตัวสุดท้ายด้วยตัว
<laughs> ทำไมมีห้าตัว ใช่
อ่า
สุดท้ายไม่ต้องจดมันตัวตัวเลื่อนอ่ะแล้วมัน
เอาตัวสุดท้ายไม่ต้องจด
ใช่
ก็เออไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวจดแค่
เออสี่ตัวหน้าแหละ
ข้างหน้า
จัดเต็มหมดเลย
แล้วคิดหมดเลยแล้วอ่านเลย
ส่องให้หน่อย
เขามาดูรถแล้ว
ไปส่องให้หน่อย ส่องดิ ไม่เห็น มาอีก
โอ้ยมองไม่เห็นเนาะก็ส่องดี
อีก โอเคได้
บอกเป็นตาลี่โตนเนาะ